ศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวท็อปนิวส์ถึงกรณีข้อกังวลหลังการเลือกตั้ง หากมีรัฐบาลที่มีนโยบายแก้ปัญหาชายแดนกัมพูชาไม่เด็ดขาด เน้นสันติภาพ จะทำให้กัมพูชาหาเรื่องไทยอีกรอบ โดยอาจารย์ปณิธานกล่าวว่าเป็นไปได้ว่าถ้าไม่ชัดเจนไม่เป็นเอกภาพ แล้วถ้ากัมพูชามีความสามารถในการเติมกำลังและฟื้นฟูศักยภาพ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพัก เพราะศักยภาพก็ถดถอยลงไปเยอะ แต่ก็เป็นไปได้ ถ้าเขายังดำรงความมุ่งหมายในลักษณะที่ซับซ้อนแบบเดิม คือปิดล้อมในเวทีระหว่างประเทศ ขยับมาต่อรองกับเรา กดดันเราในเวทีระดับประเทศ ใช้เงื่อนไขที่ย้อนแย้งของเรามากดดันเราอีกรอบ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นไปได้ว่าเมื่อไม่สำเร็จกัมพูชาก็อาจจะเปิดฉากโจมตีเรา แต่ก็ต้องมีนานาชาติบางประเทศสนับสนุนอยู่ข้างหลังมากขึ้น เมื่อถามว่าสรุปแล้วปัญหาสแกมเมอร์หากจัดการเด็ดขาดจะช่วยให้กัมพูชาหยุดหาเรื่องไทยได้หรือไม่ อาจารย์ปณิธานระบุว่ามี2ประเด็นคือ 1. เราคงไม่สามารถปราบได้เด็ดขาดในเวลาอันสั้น เพราะเป็นปัญหาเรื้อรังเหมือนกับทุกภูมิภาค สแกมเมอร์ตอนนี้ก็ผุดขึ้นมาในหลายพื้นที่ กลับมาใหม่เร็วกว่าเก่า จึงเป็นการยืนยันว่าคงไม่สามารถปราบได้อย่างเด็ดขาดค่อนข้างแน่ และไม่มีใครทำได้เลยสักประเทศมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราเชื่อว่าเราจะปราบได้ภายใน3เดือน6เดือนหรือภายใน1ปีหรือ2ปีด้วยซ้ำไป เพราะแม้แต่สหรัฐก็ทำไม่ได้ ญี่ปุ่นก็ทำไม่ได้ ประเทศเหล่านี้ได้รับผลกระทบสูงกว่าเราอีกด้วยซ้ำจึงไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าเราจะปราบได้ในระยะเวลาสั้น แม้แต่จีนก็ทำไม่ได้ ดังนั้นจะต้องเปลี่ยนความเชื่อตรงนี้ว่าเราจะทำได้ เราจะต้องเลิกหวังลมๆแล้งๆว่าเราจะปราบแก๊งพวกนี้ได้ส่วนข้อ2มันชัดเจนพอสมควรแล้วว่าไม่ใช่เรื่องแก๊งสแกมเมอร์อย่างเดียวที่ทำให้เขาเข้มแข็งมันมีมหาอำนาจมันมีหลายชาติรวมทั้งข้อสงสัยอย่างเช่นเบลารุสมันมีกระบวนการค้าอาวุธสงครามเถื่อนที่เข้าไปช่วยสนับสนุนให้กัมพูชาเข้มแข็งดังนั้นมันยังไม่สามารถตัดการส่งกำลังบำรุงหรือการเติมเสบียงเติมอาวุธได้อย่าว่าจะตัดแต่ท่อน้ำเลี้ยงเลยตัดเส้นทางหลักของการส่งอาวุธก็ยังทำแทบไม่ได้จึงไม่น่าจะเป็นเหตุผลหรือความเชื่อที่ว่ากัมพูชาจะยอมเราง่ายๆถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติการทางทหารแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งเรื่องนี้ก็ยากสำหรับเราและในที่สุดมันก็จะเกิดความจริงปรากฏขึ้นมาว่าการสิ้นสภาพภัยคุกคามของกัมพูชาแบบครบถ้วนสมบูรณ์ 100% อย่างที่ผู้บริหารบางฝ่ายพูดกันมันยังไม่เกิดขึ้นจริง ขณะที่ช่อง Sniper News ได้วิเคราะห์สถานการณ์ไทยกัมพูชาระบุว่า อาจจะมีการตั้งคำถามว่าตกลงแล้วยก 3 จะมีหรือไม่ ก็คาดว่ายก 3 มีแน่ แต่คงไม่ใช่ในห้วงเวลาเร็ววันนี้ สาเหตุเนื่องมาจากว่าปฏิบัติการทางทหารตลอด 20 วันที่ผ่านมาเขมรมาโดนฝ่ายไทยนวดซะอ่วมเลย เครื่องบิน F-16 กริพเพนบุกเข้าไปหย่อนไข่ เล่นงานเป้าหมายทางทหารในแนวลึกของเขมรอ่วมไปเยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทหารเขมรหนีทัพก็เยอะ ขวัญหนีดีฟอร์สู้ไปก็ไม่ไหวถอยดีกว่า อาวุธที่มีการซันโวเข้ามาใส่ฝ่ายไทย 20 วันมันก็ใกล้จะหมด ถามว่ายังมีอยู่ไหมมันก็มีแหละ แต่ถ้ารบต่อก็คงหมดแน่ เพราะฉะนั้นมันก็ดูสถานการณ์แล้วว่ารบเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ คือเกมสงครามเขาวัดกันแค่ 7 วันก็รู้แล้วว่าผลจะเป็นยังไง ที่สำคัญสามารถวัดได้ด้วยแนวสายตาเลย คือใครยึดพื้นที่ได้มากกว่าคนนั้นชนะ ซึ่งปฏิบัติการทางทหารตลอด 20 วันที่ผ่านมาไทยรุกตลอดไม่มีถอยเลย แล้วก็สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้หลายจุด เขมรเองมันก็ต้องวิเคราะห์สถานการณ์แล้วว่าสู้ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไปเจรจากับไทยก่อนดีกว่า หยุดยิง 72 ชั่วโมง แต่ก็มีการจับตาว่ายกที่ 3 น่ะมันมาแน่ ทีนี้เลยต้องมีการวิเคราะห์กันต่อว่ายกที่ 3 อาจจะไม่ใช่ในเร็ววันนี้ มันต้องใช้เวลา ซึ่งเขมรมันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูบูรณะ ทั้งถนนหนทางสะพานที่โดนฝ่ายไทยตัดเส้นทาง ก็ต้องสร้างกันขึ้นมาใหม่ รวมทั้งการไปเกณฑ์ทหารเพิ่มเติม เอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมา นอกจากนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการซื้อกระสุนนำมาใช้กับระบบเก่าที่มี รวมถึงการเติมอาวุธใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้หากว่ามียก 3 ขึ้นมา ต้องมีการเตรียมพร้อมที่มากกว่า จากบทเรียนในยกแรกยกที่ 2 นั่นหมายความว่าหากมียกที่ 3 มันจะเดือดกว่าเดิม เพราะเขมรมาได้เรียนรู้แล้วว่าปฏิบัติการยกที่ 2 ไทยส่งเครื่องบินรบบุกเข้าไปหย่อนไข่ เพราะฉะนั้นยกที่ 3 มันจะไม่เกิดเฉพาะสงครามโดรนแต่เพียงฝ่ายเดียว มันจะมีโดรนหลากหลายชนิดถูกนำมาใช้ด้วยต้นทุนต่ำ แต่ก่อให้เกิดความเสียหายได้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเครื่องบินขนส่งรุ่นหนึ่งก็คือ Il-62 เดินทางมาจากประเทศเบลารุส มุ่งตรงมาที่กรุงพนมเปญเพื่อมาส่งสินค้าอะไรบางอย่าง โดยจากการประเมินของนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่า เนื่องจากมันบินมาในห้วงเวลาหยุดยิง เพราะฉะนั้นของที่มีการส่งเข้ามาคงไม่ใช่ผักสดปลากระป๋องมาม่าอย่างแน่นอนทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่าน่าจะเป็นการเข้ามาเสริมประสิทธิภาพของอาวุธตัวใหม่ หรือวิทยาการการรบแบบใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ แน่นอนว่ากัมพูชาอาจจะยังไม่ได้เข้าไปซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างเต็มระบบ โดยคำว่าระบบนี้ก็หมายถึงแท่นปล่อยเรดาร์ศูนย์บัญชาการ ซึ่งต้องใช้เงินเยอะมหาศาล ถามว่ากัมพูชามันมีเงินไหม มันมีเงินนะ มันมีเงินเทา มันสามารถใช้เงินเทาซื้อได้ ก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่ามันจะซื้อช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง นอกจากนี้เราก็มองถึงพวกระบบขีปนาวุธดัดแปลงทั้งหลายด้วย เพราะการสู้รบที่ผ่านมาอาวุธจีนน่าจะร่อยหรอแล้ว อย่างพวกจรวดหลายลำกล้อง Type 90 ใช้ลูกจรวด Made in China พิสัยการยิงของมันก็ถือว่าไม่น่าจะไกลมากไม่เกิน 30 กิโลเมตร เว้นแต่ว่ามันมีลูกพิเศษเข้ามา ทั้งนี้มองว่านอกจากจีนแล้ว ตอนนี้กัมพูชาก็น่าจะหันไปพึ่งพิงยุโรปในเรื่องของอาวุธด้วย เพราะจากการตรวจสอบการใช้โดรนที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 2 ตรวจพบว่าแหล่งที่มาของโดรนมันมาจากปฏิบัติการสงครามรัสเซียยูเครน แต่กองทัพไม่ได้บอกว่ามาจากประเทศไหนทำให้มีการตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องของโดรนเรารับทราบเรื่องแหล่งที่มา แต่มันก็ต้องมีคนเข้ามาฝึก มีคนเข้ามาบังคับโดรน เลยเข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นพวกทหารรับจ้างจากที่ใดที่หนึ่ง อีกประเด็นก็คือกัมพูชาไม่ได้มีจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตในจีนเท่านั้น แต่ยังมีการซื้อมาจากเช็กส่วนลูกจรวดที่กัมพูชาซื้อมาใส่ซันโวใส่เรา มันซื้อมาจากประเทศเซอร์เบีย ซึ่งลูกจรวดแบบนี้มันสามารถนำมาติดตั้งในระบบจรวดหลายลำกล้อง RM70 ที่ซื้อมาจากเช็กได้ โดยลูกจรวดแบบนี้อาจส่องเป้าหมายได้ไกลเกิน 40 กิโลเมตร ซึ่งยูเครนเองเคยนำลูกจรวดจากเซอร์เบียมาใช้โจมตีรัสเซียด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการมาของเครื่องบิน Il-62 จากเบลารุส จึงอาจจะสามารถปะติดปะต่อได้ว่าอาวุธในอนาคตนั้นมันจะมาจากโซนยุโรปมากกว่าจีน ไล่เรียงไปเลย 1. สงครามรัสเซียยูเครน แต่ไม่ยืนยันว่ามาจากประเทศไหน 2. เช็ก 3. เซอร์เบีย 4. เบลารุส โดยระยะหลังมานี้เบลารุสลดการพึ่งพารัสเซีย ด้วยการผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศขึ้นมาเอง รวมถึงโดรนรุ่นใหม่ ซึ่งต้องจับตาให้ดี เพราะกัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ แต่อาจจะไปซื้อโดรนที่มีขนาดใหญ่ที่สามารถติดตั้งมิสไซล์ได้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว